คุณผู้ชมครับ บริเวณอำเภอเวียงป่าเป้าครับ ที่ห่างจากตัวอำเภอมาประมาณ7กิโลเมตรบริเวณทางเข้าบ้านหนองยาวคุณผู้ชมตอนนี้ระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ให้เฉพาะรถขนาดใหญ่เข้าพื้นที่แล้วก็จัดการจราจรให้ได้ใช้เพียงแค่ช่องทางเดียวนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำไหลเชี่ยวทีเดียวแม้ระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงไปบ้างแต่ว่าลดลงค่อนข้างที่จะช้าครับคุณผู้ชมดูรถที่ผ่านนะครับจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากนะครับส่วนบริเวณด้านหน้าครับก่อนที่จะเข้าแต่ละจุดเข้ามาตรงบริเวณเส้นนี้ถ้าเป็นรถขนาดเล็กหรือว่ายกพื้นไม่สูงมากนะครับก็จะให้เบี่ยงการจราจรออกด้านข้างๆการสัญจรถนนเส้นนี้ยังคงใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องเป็นรถที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีรถจอดเสียเนี่ยครับหลายคันทีเดียวที่บริเวณตรงนี้ต้องลากออกครับนี่เป็นบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์ล่าสุดในช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ